คือเขาเริ่มกระบองไฟกันแล้วนะคะ น่ะทุกคนดูดิ
ยังไม่พ่นมันต้องมีเนี่ยพ่นดิ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน นะคะทุกคน
เราชอบแบบกิน Fire ทำไมเป็นสีเนี่ย
ฮะ ตาหนูไม่ดีอ่ะ
เฮ้ยทุกคนดูนั้นดิ
ดูดิ
พี่เขาเอาขาปิดไฟ เขาไม่กลัวไฟแม้แต่นิดเดียวเลย
ทุกคนดูดิ
กลัวไฟ
ก็ดูดิเขาระบำไฟกันอะ
ว้าว คนนั้นเท่อะ คนนั้นเท่
นะคะทุกคน คือตอนเขาระบำกระบองไฟกันแล้วนะคะ วิไฟอย่างสวยเลยกลายเป็นวงกลมเลยอะ
สวยมากอ่ะ
เขาทำได้ไง
ทำไมกล้องไฟดาเป็นอย่างนี้
มันต้องฝึกก่อน ไม่รู้ดิ
ใช่ใช่ คือแบบมันไม่พลาดคือมันเวอร์มาก ดูดิคนนี้เท่
นะคะคนนี้
แล้วไม่เคยเห็นระบำไฟ
ขาอีกคนหมดเลยนะคะ
ดูดิคนนู้นอะ
คนนั้นเขาไปไกลมาก เฮ้ยอยู่ดีๆมันก็กลายเป็นสองเส้นอะ
เฮ้ย
เมื่อกี้เขาถือมาหนึ่งอันอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไม่เขาเอาไม้มารวมกันแล้วก็ไปจุดไฟ เฮ้ยเขาเท่อะ
สวัสดีค่ะทุกคน แม่น้องเรา นี่คือเพื่อนเรานะฮะ เพื่อนเรา และนี่คือพี่ชายเรา วิทุกคน
ได้ยังอย่าบัง
อ่ะ
มือเดียวอย่างเก่งเราดูมือเดียวอย่างเก่ง เราโดนเนี่ย
เขาอยู่กันไกลมากเลย
ดูคนนู้นดิ
อุ้ยทุกคน
แม่บัวแม่ดูไหม